มันไม่รู้ว่าถาม
ยืนนี่
ทวด
ทวด
เออ ไปเอาแพตตี้เลย
น้องแพทมา
แพตตี้ถือเลย
มานั่งนี่ยืนนี่นะ
โอ้โหสวยทั้งนั้นเลย
ชวดชัด
เด็กกับลูกมาไว้นี่เด็ก
ก็ลูกอ่ะแล้วอ่ะ พ่อบอก น้ำไปเลยอะไรอยู่แล้ว
ไปไม่นักก่อนนะแม่
ไหว้กัน จากสะพานใหม่ไปสะพานแปด ถามย้อนเลย พ่อไปสะพานต่างก็เดินกลับกันเลย
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋า
ลูกลูก
ลูกลูก
และพี่น้อง
และพี่น้อง
และลูกหลาน
และลูกหลาน
ขออนุญาต
ขออนุญาต
แกะห่อผ้าออก
แกะห่อผ้าออก
เราจะไม่ผูกมัดกันทั้งสิ้น
เราจะไม่ผูกมัดกันทั้งสิ้น
เอ่ยชื่อคุณพ่อครับ
พ่อทำงาน
คุณแม่
ลีเพียงงาม
เกิดชาติหน้าภพใด
เกิดชาติหน้าภพใด
ขอให้คุณพ่อ
ขอให้คุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่
มีร่างกาย
มีร่างกาย
ครบ32ประการ
ครบ32ประการ
สู่ในภพภูมิที่ดี
สู่ในภพภูมิที่ดี
สาธุ พร้อมนะ เดี๋ยวต้องนะโมสามจบพร้อมกับผมเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอ่ยชื่อคุณพ่อครับ
คุณพ่อสงัดเปี่ยมงาม
คุณแม่
ญาติเปี่ยมงาม
ทุกคนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ให้คุณพ่อและคุณแม่ ให้ท่านทั้งสอง ให้ท่านทั้งสองเข้าไปสิ่งที่ดีๆนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ถ้าทุกคนล่วงเกินคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ด้วยวาจา หรือใจ หรือทำกิริยา ต่อไม่ดีต่อท่านทั้งสอง ก็โปรดให้ท่านทั้งสองอภัยซึ่งกันและกันนะครับ มองหน้าท่านไว้ และนึกพระคุณท่านไว้ และนึกบารมีท่านไว้ ที่เลี้ยงเรามา และอุ้มชูเรามานะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วยกมือท่วมหัวเลยนะครับ พร้อมนะพนมมือไว้ก่อนครับถือธูปไว้ก่อนครับถือธูปไว้ก่อนครับ หลวงพ่อโตเจ้าขา
พ่อโตเจ้าขา
ลูกเอาอังคารของ
ลูกเอาอังคารของ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อสงัดเปี่ยมงาม
เปี่ยมงามยาติเปี่ยมงาม
ขอให้บารมีหลวงพ่อโต
ขอให้บารมีหลวงพ่อโต
ช่วยปกป้องคุ้มครอง
ช่วยปกป้องคุ้มครอง
จนกว่าจะไปผุดไปเกิด
จนกว่าจะไปผุดไปเกิด
สาธุสามครั้งนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
แม่พระคงคาเจ้าขา
แม่พระคงคาเจ้าขา
และแม่พระธรณี
และแม่ธรณี
ลูกขอซื้อที่
ลูกขอซื้อที่
ให้กับ
ให้กับ
คุณพ่อ
พ่อสงัดเปี่ยมงาม
พ่อสงัดเปี่ยมงามแม่ตีเปี่ยมงาม
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้ไปผุดไปเกิดโดยเร็วด้วยเถิด
ขอให้ไปผุดไปเกิดโดยเร็วด้วยเถิด
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
โหสิกัมมัง
โหสิกัมมัง
โหตุ
โหตุ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
เกิดชาติหน้าภพใด
เกิดชาติหน้าภพใด
ก็ขอให้เรา
ก็ขอให้เรา
มาเป็นครอบครัวเดียวกันอีก
มาเป็นครอบครัวเดียวกันอีก
มาเป็นพ่อลูกกันอีก
มาเป็นพ่อลูกกันอีก
มาเป็นแม่ลูกกันอีก
มาเป็นแม่ลูกกันอีก
บุญกุศลทั้งหลาย
บุญกุศลทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วนั้น
ที่ข้าพเจ้าไล่ทำไว้แล้วนั้น
จนดลบันดาล
จนดลบันดาล
ชื่อคุณพ่อครับ
พ่อสงัดเปี่ยมงามแม่ตีเปี่ยมงาม
ยาติเปี่ยมงาม
ขอให้ไปผุดไปเกิดโดยเร็วด้วยเถิด
ขอให้ไปผุดไปเกิดโดยเร็วด้วยเถิด สาธุ
พี่ปักครับ บ้างหรือเปล่า
บอกครับ
ได้เคยรักบอกรักแม่บ้างหรือเปล่า
บอกครับ
ได้เคยกอดท่านกันบ้างหรือเปล่า
กอดครับ
ตัวผมเองไม่รู้เลยครับ วิญญาณคุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่ในเรือผมก็ได้ ท่านอยากได้ยินจากปากของทุกคนนะ
ครับ
ได้บอกรักท่านและได้กอดท่านนะครับ พี่น้องทุกคนครับและลูกหลานทุกคน ทุกคนได้เคยจับมือกันอย่างนี้บ้างหรือเปล่า นั่นแหละ ถ้าวิญญาณคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อยู่ในเรือผม เนี่ยตามในรูปภาพเลยนะครับ คุณพ่ออาจจะอมยิ้มนิดนึง เห็นคุณแม่อมยิ้มนะครับ ท่านคงมีความสุขมากเลย ที่พี่น้องทุกคนได้จับมือกันอย่างนี้ และสามัคคีกันอย่างนี้นะครับ เหมือนเราได้กอดคุณพ่อคุณแม่นะ จุติจุตัง
จุติตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋า
ไปให้สบายนะ
ไปให้สบายนะ
ไม่ต้องห่วงลูกๆไม่ต้องห่วงพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงลูกๆไม่ต้องห่วงพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงลูกหลาน
ไม่ต้องห่วงลูกหลาน
ทุกคนจะรักกัน
คนจะรักกัน
และจะดูแลกัน
จะดูแลกัน
และจะไม่ทอดทิ้งกัน
จะไม่ทอดทิ้งกัน
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋า
พ่อกับแม่เหนื่อยมาเยอะแล้ว
พ่อกับแม่เหนื่อยมาเยอะแล้ว
ลำบากมาเยอะแล้ว
ลำบากมาเยอะแล้ว
เพื่อลูกๆเพื่อครอบครัว
เพื่อลูก เพื่อครอบครัว
ขอให้คุณพ่อ
ขอให้คุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่
ไปอยู่สวงสวรรค์
ไปอยู่สวงสวรรค์
และอยู่ในภพภูมิที่ดี
อยู่ในภพภูมิที่ดี
เกิดชาติหน้าภพไหน
เกิดชาติหน้าภพไหน
ก็ขอให้เรา
ขอให้เรา
มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
มาเป็นครอบครัวเดียวกันอีก
อีก มาเป็นพ่อลูกกันอีก
มาเป็นพ่อลูกกันอีก
มาเป็นแม่ลูกกันอีก
เป็นแม่ลูกกันอีก
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋า
ลูกลูก
ลูก
และพี่น้อง
และพี่น้อง
รวมทั้งลูกหลาน
รวมทั้งลูกหลาน
รักพ่อนะ
รักพ่อนะ
รักแม่นะ
รักแม่นะ
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่
อยู่ในดวงใจของลูกๆรวมทั้งพี่น้อง
อยู่ในดวงใจของลูก รวมทั้งพี่น้อง
รวมทั้งลูกหลาน
รวมทั้งลูกหลาน
เสมอ
เสมอ
รักคุณพ่อตลอดชีวิต
รักคุณพ่อตลอด
ชีวิต
รักคุณแม่ตลอดชีวิต
รักคุณแม่ตลอดชีวิต
ขอให้คุณพ่อและคุณแม่
ขอให้คุณพ่อและคุณแม่
หลับให้สบาย
หลับให้สบาย
รักคุณพ่อตลอดชีวิต
รักคุณพ่อตลอดชีวิต
คุณแม่ตลอดชีวิต
รักคุณแม่ตลอดชีวิต
ทุกคนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยมือนะ เหมือนกับทุกคนได้กอดคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แต่ท่านทั้งสองนะครับ ยังอยู่ในดวงใจของทุกคนเลยนะ ตลอดชีวิตของเราเลย ทุกคนนะครับ บุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทำมานะครับ ในวันนี้เราจะส่งวิญญาณคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ให้ไปอยู่สวงสวรรค์ให้อยู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ถ้าทุกคนล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ด้วยวาจาหรือใจ ในวันนี้เลยครับ โปรดให้ท่าน อภัยให้แก่ลูกๆรวมทั้งพี่น้อง รวมทั้งลูกหลานเลยนะครับ พร้อมนะ
ครับ
คุณแม่คุณพ่ออยู่ในเรือผมนะ
ครับ
อยู่จริงๆครับเพราะคนมันลุก
อ่า
ผมไม่รู้นะเขายังห่วงใครอยู่
ครับ
อาจจะห่วงลูกสาวคนนี้หรือเปล่า ปล่อยมือนะ
ครับ
ปล่อยเลยครับ ให้คุณ พี่กงกลางเลยเป็นตัวแทนสามท่าน ตรงนี้นะ พนมมือขึ้นคุณแม่ไหม
ครับ
ลูกพี่บอกได้เลยนะ ข้อแม้เขาอาจจะห่วงใครก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แน่ๆเขาอยู่ในมือผม บอกดีๆนะ
พูดเลยเปล่าหรือมีในใจอ่ะ
บอกออกเสียงมาเลยครับ
บุญบารมีของคุณพ่อสงัดคุณแม่ตีเปี่ยมงาม ลูกคนนี้ก็ จะดูแลพี่ๆน้องๆเป็นตัวแทนดูแลครอบครัวให้อยู่รักกัน มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน ไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ลูกจะเป็นคนกลางคนดีของพ่อของแม่ที่สร้างมา
พี่แกะออกมาเลยในนี้แกะมีพวกนี้นะ
นี่ฮะนี่
ปล่อยมือ ไปเรื่อยๆเลย เอากดลงน้ำเลยนะครับ หน้าน้ำ ไอ้ที่มีฝาปิดนะนั่นแหละครับ น้ำตาลนะครับ นั่นแหละครับ
ยัง